อ้าวเหรียญไม่พอพนาขาดเท่าใด เหลืออีกห้าบาทซอยเนี่ย <laughs> เอ่อขายเอฟเฟกต์มันมาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์วาร์ปเนาะเฮ้ยกล้องเหรียญมีเหรียญมาเนี่ย มีเงินมาเนี่ย เฮ้ยพอดีเลยมีมีแล้วครบแล้วครบแล้วดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีทุกคนเลย มาแล้วนะคะอิแม่เกมเมอร์มาแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาซื้อฮีโร่กันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาซื้อฮีโร่กันเลยแล้วกัน อ่าซื้อตัวใหม่อยู่ใส่ละมันอยู่อยู่แครี่ ในที่สุด ในที่สุดฉันก็ได้เล่น ใส่ละ อ่านี่ อ่าอิแม่เกมเมอร์จะซื้อ ตัวใหม่แล้วนะมันชื่ออย่างมันซื้ออย่างก่อนนะพากันเจียงกันทีทีลี่ทีลี่ทีลี่เหรอ ทีลี่ โอเคซื้ออ้าวเหรียญไม่พอพนาขาดเท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปรับเงินกันสนะ ไปรับของก่อนแล้วกัน รับก่อนสนะ ไหนอ่ะ พอยัง สองแปดแปดแปดโอ้เหลืออีกห้าบาท เหลืออีกห้าบาทจ้อยเนี่ย เหลืออีกห้าบาทพะนะโอ้ยเงินไหลสิไปขายอหย่างละบาทเนี่ย เหลืออีกห้าบาท ไอ้ไก่เหลือห้าบาท ขาดสิบบาท
Oh no!
เออ ขายเอฟเฟกต์วาร์ปมันบ่สี่เดือนแล้วหกเดือนได้อย่าง ก็แม่ติ อีอีแม่ว่าจะทำเสื้อแม่แต่ว่าเสื้ออาจจะบ่เป็นเสื้อกีฬาเออกำลังออกแบบอยู่ อ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อขายเอฟเฟกต์มันมาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์วาร์ปเนาะ เอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์วาร์ปเดี๋ยวนะ เฮ้ยกล้องเหรียญมีเหรียญมาเนี่ย มีเงินมาเนี่ย เฮ้ยพอดีเลยมีมีแล้วครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว <laughs> ครบแล้ว ซื้อตัวใหม่นี่เด้แครี่ตัวใหม่นี่เด้ อ่าโอเคนะคะได้เงินครบแล้ว อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน มาอีแมซิลินตัวใหม่ไพซีแบก เย้ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วนะจ๊ะได้แล้ว นี่นะคะมาแล้วนะคะได้แล้วได้แล้ว <laughs> มาแล้วจ้านะคะน้องทีมี่ทิลิทิลิบ่จะเอิ่นว่าจังได้หรอกเอิ่นบ่ถือ ได้มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนะ อ่ะ มาใครพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า
Monster kill.